ตอนนี้เรา
เรื่องคนอยาก
เป็น
จะไปเคลียร์จะไปคุยเพราะเรื่องแม่งหลาย
ก็เด็ก นนท์มา
แต่บางคนกลัวแบบว่าโอ้โหมึงไม่ได้หรอกมึงปากไม่ค่อยดีมึงเดินไปมึงก็จะมีแต่เรื่องแต่ราวกับมัน
เพราะนั่งคนละที่ครับ ไลฟ์หนังไลฟ์ต่อ เพราะหนังก็
ตัวถ้ามึงหมาจะไปมีเรื่องอะไรกับใคร ไม่มีเรื่องอะไรกับใคร ไม่สู้คนหรอก
สายตา ก็เนี่ยเดี๋ยวช่วงประมาณ2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 3 ทุ่มดูก็จะเริ่มแบบลงไลฟ์แล้วเนาะ แบบออกไปเล่นลิเกก็แล้วแต่เรื่องด้วยแบบถ้าเรื่องไหนที่ ออกเยอะๆออกแบบว่าไวๆแล้วก็แบบต่อเนื่องกันหลายๆฉากก็จะปิดไลฟ์ก่อน แต่ถ้าเรื่องไหนที่ออกไม่เยอะออกไวแต่ไม่เยอะก็เดี๋ยวค่อยเข้ามาปิดตอนหลังหมดฉากอะไรอย่างเงี้ย ทำไมหน้าเราเหลือง อะไรฟิลเตอร์ไม่สุด
อ๋อชื่อแอดรถ
ตอนนี้เราได้25คนแล้วนะกรอบกลุ่ม โอ้โหจริงเหรอ
เต็มคอหมดแล้วตอนเนี้ย เรียนรู้ตายเลย
หาชุมชนเข้ากับพื้นที่
แต่งหน้าแบบเดียวนะท้ายไม่ได้
วันที่17โอ้ได้เลย
ดูสิโหเลย เท้า
เจอกันนะขอรับ แค่ตาไวขึ้น มันได้ประมาณสักชั่วโมงบ่าย 3 บ่าย 2 ชั่วโมง ดูดิคิ้วขยิบขยับเห็นไหมนิดนึง เพราะว่ามันเป็นแปรงมันเป็นอายไลเนอร์แบบฟองน้ำอ่ะ มันเป็นอายไลเนอร์ที่เป็นแปรงฟองน้ำที่ไม่ใช่เป็นแปรงพู่กันเพราะฉะนั้นพอเวลาเขียนมันก็จะใหญ่เล็กใหญ่เล็กไม่เท่ากันพอเวลาเราลูบ เพราะปลายมันไม่เสมอกันอายไลเนอร์มันออกไม่เท่ากัน ไม่เหมือนพู่กัน พู่กันมันจะเขียนง่ายมันเป็นปลายฟองน้ำ ก็จะขยิบขยับนิดนึง ก็แต่อันนี้ก็อยู่ที่ว่าแล้วแต่คน จะถนัด แต่
มาครับบอกให้ท่าก่อน ออกเร็วออกเร็วครับ
พี่แป้ง พี่แป้งสวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือที่มอบให้ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือที่มอบให้ ที่รักของครับครูจ๋า ขอบคุณ สำหรับร้าน ที่ร้านของครับครูจ๋า
ขนตาคือจึ้งจริงเหรอครับชอบขนตาเหรอ
ช่วงหน้า
แต่ขนตาเบอร์นี้ก็โอเคนะ
สมบุรีและของคนอ่อยศิลา เพราะของชลบุรีและของ ตบมือความรัก ขอบคุณความศรัทธา ขอบคุณความเมตตาที่มีต่อ ลิเกรางวัลสยามรัฐอวอร์ด สาขาส่งเสริมลิเกรางวัลสยามรัฐอวอร์ดสาขาส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมดีเด่นประจำปี 2567 ทีมงานของศรรามน้ำเพชร
อ๋อไม่มันก็ต้องแต่ง
ลูกหลานของพระเอกดวงรักอเนกลาภ
เพราะมันเป็นกระเทยในเรื่องลิเกอ่ะ
ลูกหลานของนางเอกดวงแก้วลูกท่าเรือยินดีรับใช้มิตรรักนักชมลิเก
พี่เหมือนเดิมพี่ใช้ของน้องลูกเบน
และคณะเจ้าภาพใจพระทั่วประเทศ
สวัสดีคุณคุรินขอบคุณใจส้มครับ
เริ่มจากศูนย์จนเป็นดาวที่โดดเด่น
ใครเป็นชุดบอดี้ใช่จ้า
จะร้องเล่นควรจดจำคำครูสอน อย่าลืมตัวลืมตนลืมคำสอน จะสั่นคลอนถ้ารำคาญสามัคคีการแสดงเริ่มขึ้นณ บัดนี้
ขอบคุณนะครับขอบคุณกำลังใจนะครับว้ายแม่จ๋ายังอยู่ทุกคนยังอยู่บันดอมขอบคุณครับ32ท่านว้าว ไปเลย เห็นไหมว่า ถ้าไม่มีฟิลเตอร์นิวไม่กล้าให้ใกล้ขนาดนี้นะเนี่ย
ไอ้บอลเช้าอ่ะ เนี่ยข้างหน้า
แดนดินถิ่นราชธานีเก่า อู่ข้าวอู่น้ำ
เดี๋ยวเตรียมไปออกแขกนะครับแขกเสร็จเข้ามาก็เปลี่ยนชุดนะทุกคน
เลิศล้ำการกวี คนดีศรีอยุธยา
เดี๋ยวเข้ามาเปลี่ยนชุด
ดินแดนแห่งผู้กล้า
เดี๋ยวเปลี่ยนชุด
นักรบผู้เสียสละเลือด
พี่ออกจากไหน
วีรบุรุษ
เอาเหรอแล้วทันเปล่าพี่ทันเปล่า
และวีรสตรีไทย
ไม่เป็นไรถ้างั้นแล้วพี่ไปแต่งตัวเลย
และเป็นแหล่งกำเนิดเกิดของกองทัพขุนพลลิเก
ไม่แล้วพี่ไม่ไปเปลี่ยนชุดเหรอ
ผู้ก่อสร้างทีมงานยักษ์ใหญ่แห่งวงการลิเกไทย
เอาเหรอ
พระเอกแก่หญิงแห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา
โอ้ยไม่มีก็หล่อจริงอะครับ
มนรักพระเอก
ขอ confirm
นางเอกแม่ไม้ลิเกไทย ดวงแก้วลูกท่าเรือ
ข้าหลวง น้องลูกมิ้นสวัสดีครับ
พ่อผู้ให้ ครูผู้สร้าง
มันแดงไปปะแก้ม
แม่ผู้เสียสละ
คนนี้คณะสวรรค์
ครูผู้เมตตา
โอ้ยจริงเหรอครับ
สร้างสรรค์ผลงานการแสดงด้านหน้าเวที
โอ้โหเดินเซไปอเมริกา โอ้ขอบคุณนะครับ
กับสุดยอดมาตรฐานลิเกไทย
โอ้ขอบคุณมากๆนะครับพี่
ทีมงานศรรามน้ำเพชร
ก็ฝาก repost ด้วยนะฮะ ฝาก repost ด้วยนะครับเห็นบ่อยขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ขอบคุณที่เดินเซไปอเมริกาด้วยนะ
พระเอกผู้นำทีมงานผู้น้อง
แต่เดินไกลไปนะครับ
นางเอกผู้นำทีมงานผู้พี่
<laughs> โอ้ repost แล้วขอบคุณนะครับก็
ที่ฝากผลงานการแสดงอันวิจิตรและทรงคุณค่า
นิวฝากด้วยนะครับแบบว่า ถ้าเจอคลิปนิวเจอคลิปอะไรสามารถ repost คอมเมนต์ได้เลยนะครับ
ให้กับมิตรรักนักชมลิเกทุกท่าน ได้มีความสุขกับผลงานการแสดงด้านหน้าเวที
ขอบคุณนะครับ ดีใจอะมีคนแบบเห็นเราแล้วก็เข้ามาทักว่าเอ้ย
จากวันนั้นกระทั่งถึงการณ วันนี้
คนนี้ขึ้นฟีดบ่อยอะไรบ่อยขอบคุณนะครับ
ขอความรักความศรัทธาจากท่านผู้ชมทุกท่าน และความเมตตา จากคณะเจ้าภาพทุกๆสถานที่
ยาวกดติดตามแล้วขอบคุณนะครับ
จงมีต่อทีมงานศรรามน้ำเพชรตลอดไป
ส่วนใหญ่พี่ลงเป็นอ๋อขอบคุณนะครับ โอ้สวย พี่เบล พี่เบล สวย ชอบลายสวย
พ่อจากไกลแต่ใจ
ของหนูสีเหลืองยังไม่ได้ทำเลย
พ่อยังอยู่ จะรอดูความสุขของลูกหลาน จะเฝ้าดูลูกทั้งสองตลอดกาล
ขอบคุณนะครับขอบคุณที่เทรดด้วยขอบคุณ
ดูหลงหลาน ให้พ้นจากทุกภัย
ปามาลัย ปามาลัยได้นะครับแหมพี่ส่งขายมาลัยเก่งมาก
จำคำสอนที่พ่อนั้นเคยกล่าว
เฮ้ย โอเคก่อน
ทุกเรื่องราวที่พ่อนั้น
พอเร็วลูกไป
ได้ทำไว้
เอกชอบไปที่วัดอ๋อดอนใหญ่
รักอาชีพ รักหน้าที่อย่าหนีไกล พ่อจะขออยู่ในใจ ตลอดกาล อย่าไปอิจฉาใครนะ บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเชิญรับชมการแสดงด้านหน้าเวทีกับทีมงานเจ้าชายตลอดกาล พระเอกซุปเปอร์สตาร์ม้าทองคำ ศรรามน้ำเพชร ได้ณ บัดนี้
ยามพ่อย่างห่างเย้า ทิ้งเจ้าอยู่ แสนหดหู่เป็นห่วง ดวงใจหาย เที่ยวเต้นกิน รำกิน จนสิ้นกาย เลี้ยงลูกได้นั่นหรือ คือ ลิเก
สัญญาการแสดงของสุดยอดลิเกไทย ยอดดวงใจของพระเอกคนรักนางเอกล่าทีมงานของพระเอกซุปเปอร์สตาร์เทพปริญญามหาบัณฑิตพระเอกม้าทองคำศรรามน้ำเพชรเริ่มขึ้นแล้วครับ คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ เย้ ฮัชชา ศรรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า เฮ้ยฮัชชา